กล่องไหนดี อันนี้ <laughs> เอากล่องนี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ พี่ชาติพามาแกะกล่องนะครับ กระดาษ DNP นะครับ ราคาเท่าไรได้กี่ม้วนพิมพ์ได้กี่ภาพนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมต้อง บอกแหล่งที่ซื้อ ก่อนละกันนะครับ ก็ผมซื้อมาจากบริษัท EOS Card Technology นะครับนี่นะครับ ราคา 5,500 บาทนะครับ ก็มันก็จะมี VAT 7% อยู่ที่ 359.81 บาทนะครับ บอกทำไม <laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกแล้ว เดี๋ยวไปดูในกล่องกันเลยนะครับว่าในกล่องนี้นะครับในราคา 5,500 บาทนี้ได้อะไรบ้างนะครับ โอเค มาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งไปถอยมาเมื่อวานนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีงานเข้ามาอยู่หลายงานนะครับ ก็พี่ชาติเลยต้อง เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ เปิดออกมานะครับ เราก็จะเจอนี่นะครับ ลังเปล่า <laughs> ไม่ใช่ มุกฝืดมากนะครับ จะเจอแบบนี้นะครับ ให้ดู ด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็นฝา ที่ใช้ล็อกแกนนะครับ ล็อกไม่ให้มันเคลื่อนเวลาเราขนย้ายนะครับนี่ อันนี้ต้องเก็บไว้นะ เวลาที่เพื่อนๆออกบูธนะครับ จะต้องนำ กระดาษพวกนี้ไปนะครับต้องใช้ตัวนี้ล็อกแกนกลางของกระดาษไว้เพื่อไม่ให้มันขยับนั่นเองนะครับ ตัวนี้เก็บไว้นะ ทีนี้เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอ นี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวกระดาษ DNP นะครับ นี่เลยนะครับ DNP RX1 นะครับ 4x6 นิ้วนะ ใช่ปะเนี่ยให้มันดูใหญ่ๆ 4x6 นิ้วโอเค 4x6 นิ้วนะครับ700 image นะ ก็ 1 ม้วนนะครับ จะได้ ทั้งหมด 700 รูปภาพนะครับ กระดาษนี้จะมาพร้อมกันกับตัว ริบบอนนะครับ ตัวนี้เลยที่ให้สีสันนะครับ เป็นตัวให้สีทำให้เกิดสีนั่นเองนะครับ ตัวนี้ จะมีทั้งหมด 2 ม้วนนะครับ ก็คือม้วนละโลนะครับ โอ้บางเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันตกนะครับ <laughs> นี่อีกม้วนหนึ่งอยู่ในนี้ เดี๋ยวพี่ชาติเราแบงค์ในก่อนเนาะมันก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะคือจะเป็นคู่กัน อย่างนี้ คู่กัน ม้วนละ 700 รูปนะครับ ขอวางไว้ก่อนแล้วกัน เวลาวางก็เบาๆนิดนึงนะครับ ให้มันลงเข้าไปใน ตัวล็อกกระดาษนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพี่ชาติมีตัวอย่างให้ดูอยู่นะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ นี่ ที่ทำให้เกิดสีนะ ก็จะมี3สีนะครับ จะมีสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีสี อันนี้อันหนึ่งเป็นสี พี่ชาติไม่แน่ใจว่ามันทำให้เกิดสีอะไรนะครับมันเป็นใสๆอ่ะ น่าจะเป็นสีดำ มั้งไม่รู้ อ๋อ ตัวนี้ที่จะทำให้ ผิวมันเป็นด้านหรือว่าผิวมันนะครับตัวนี้โอเคเข้าใจละตัวนี้ เวลาเราสั่งปริ้นในโปรแกรมนะครับในโปรแกรมของ DNP RX1 นะครับมันก็จะมีให้เลือกว่าจะเลือกเป็นแบบ matte หรือว่าเป็น glossy นะครับ matte ก็คือชนิดด้าน glossy ก็คือผิวเงานั่นเองนะครับ เกือบไม่รอด <laughs> ดีนั้นนึกขึ้นได้โอเคอันนี้เดี๋ยวพี่ชาติเก็บก่อนนะ ข้อดีของมันนะมากมายเลยบอกเลยตัวเนี้ย สีไม่เพี้ยนไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องหมึกพิมพ์หัวพิมพ์ตัน ต้องไปเปลี่ยนเป็นหมึก pigment หรือว่าดูราไบเพื่อให้สีคงทนไม่เลยนะครับตัวนี้เขาเคลมไว้50 ปีเลยนะครับเขามี R&D นะครับวิเคราะห์แล้วนะครับว่ามันได้มากกว่า50 ปีเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าได้ถึง100 ปีนะครับสีจะไม่ซีดเลยจะแบบคงเป็นอมตะแบบนั้นเลยตลอดไปนะครับแต่เขาเคลมไม่แค่50 ปีจริงๆ50 ปีก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับรูปภาพทั่วไปเนาะโอเค อันนี้เก็บก่อนแล้วกัน ก็ต่อเลยนะครับกระดาษ DNP นะครับซื้อมาในราคา 5,500 บาทก็จะได้ใน ปริมาณของกระดาษทั้งหมด2ม้วนนะครับ2ม้วนแบบนี้ม้วนละ700รูปนะครับนี่ครับ700 image all roll นะครับ คูณ2โลก็คือจะมี2โล ก็จะมีคู่นี้ประกบมาให้ทุกครั้งนะครับเป็นตัวที่ให้สี โอเคก็ เซตนี้ก็พี่ชายก็กล่าวว่า น่าจะได้ประมาณ 5,500 หาร2ก่อนก็คือม้วนละนะครับคือม้วนละเอาเมื่อกี้เกือบหลอกเพื่อนๆไปแล้ว <laughs> I'm sorry <laughs> 2,750 บาทนะครับม้วนนี้ก็ตกไป 2,750 บาท หาร3เท่ากับ ตึม 916 บาทจุด66 สตางค์นะครับนี่เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าม้วนเนี่ย ทุกๆ ครั้งที่เราออกงานนะครับเราจะมีต้นทุนอยู่ที่916 บาทนะครับ ก็ตีไป 1,000 บาทแล้วกันกลมๆเนาะ ก็ทุกครั้งที่ออกงานก็จะหมด ไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ก็จะได้ 3 งานม้วนนี้ 3 งานม้วนนี้ก็ 3 งานก็เท่ากับว่า 6 งานนะครับโดยประมาณ ก็อยู่ที่ลูกค้าเวท <laughs> อยู่ที่เพื่อนๆลองเวทเอาดูนะครับว่าเรา มีต้นทุนขนาดนี้ทุกๆครั้งเลยนะครับที่ออกบูธนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเชิงทฤษฎีนิดนึงนะครับเอามาแจ้งกันเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่อยากสนใจที่จะลองทำ photobooth ดูบ้างนะครับก็ลองพิจารณาเกี่ยวกับ cost ต้นทุน ในเรื่องของค่าโปรแกรม ค่าเครื่องปริ้นนะครับที่ใช้อยู่ปรินเตอร์ DNP นะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันรถค่า ฉากจิบหรือว่าค่าจิปาถะอะไรพวกนี้นะครับก็ลองเบียดดูนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ Unbox ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็สามารถทักถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน DNP เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานโปรแกรม DSR Brute นะครับ ในการตั้งค่าต่างๆนะครับ ในการลง driver การตั้งค่าการ setup การ เขาเรียกว่าอะไรการ sync driver เครื่องปริ้นกับโปรแกรมนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆทำอยู่แล้วก็เกิดข้อสงสัย ถามพี่ชาติได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ชาติเข้ามาตอบในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับจบลงนะครับมา เสียเงินอย่างมีความสุขแล้ววันนี้นะครับ 5,500 บาทได้2ม้วนนะครับ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ